สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ทีมงานลูกผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่ อ่าบ้านท่อนนะครับเนาะ อบตโคกเคียนจังหวัดนราธิวาสนะครับ มื้อนี้พามาชมบรรยากาศ ริมทะเลนะครับเนาะ ริมทะเล โอ้พี่น้อง สวยงามนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ของเดือน ปลายปลายเดือนสิงเอ้ยกันยานะครับเนาะ ปลายเดือนกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เบิ่งบรรยากาศ ริมทะเลครับพี่น้องครับ ยาวสุดลูกหูลูกตาพุ่นละครับ ต้นนี่ก็ผมบ่แน่ใจว่าเป็นต้นหยังน้อนี่ ปาล์มหรือว่าอินทผลัมนะครับเนาะ พี่น้องท่านใดมี แนมออกนะครับเนาะนี่ บอกหน่อยเด้อครับ เอาให้เบิ่งบรรยากาศโดยรอบนะครับ บรรยากาศริมทะเล อยู่ อำเภอโคกเคียนจังหวัดนราธิวาสนะครับเนาะ ช่วงเช้าๆแดดกำลังอบอุ่นนะครับ บรรยากาศ นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศ พาพี่น้องชมวิวนะครับเนาะ บรรยากาศอยู่ที่ละครับ อำเภอโคกเคียนจังหวัดนราธิวาสครับเนาะ บรรยากาศ ด้านข้างนะครับ เป็นศูนย์ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ตำบลโคกเคียนนะครับเนาะ โอ้ด้าน ด้านข้างนี้พี่น้องเฮาก็ประกอบ เคลื่อนว่า น่าสิเฮ็ดปลาจริงจังเฮ็ดหวดบูดูนะครับเนาะ ปลาแห้ง ตากแห้งอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวคันมีโอกาสจังว่าได้ลงไปถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ท่าเทียบเรือน้อยเพิ่นนะครับเรือกอและเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องครับ อู้ต้นบักพร้าว โค้งแบบงามครับ ถ้าเป็นอยู่หิมสระนี่พอได้กระโดดแล้วครับ พามาเบิ่งเรือครับพี่น้อง ริมทะเล โอ้ได้ยินเสียงคลื่นทะเลเป็น มีแรง มีแรงหูครับ อยากกระโดดพู้นล่ะ <laughs> อยากเล่นน้ำ โอ้ นี่ครับเพิ่นก็สิเป็นท่าเทียบเรือชั่วคราวเพิ่นเนาะครับเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเพิ่นขึ้นมาเบิ่งบ่อนเพิ่นเอาเรือเข้ามาจอดนะครับเนาะ โอ้ นี่แล่นใส่ความเร็วปู๊ดขึ้นมาเลย อยู่ไม้เลยครับ นี่ล่ะเป็นไม้ที่เอาไว้ต้องท้องเรือเพิ่นแนวนี้นะครับเนาะ นี่ครับ เวลาเพิ่นขึ้นมาจอดเรือนะครับเนาะ เทียบฝั่ง โอ้ ฝั่งพู้นก็มีเด้อครับพี่น้อง พู้นครับทางพู้นก็มีคือกันครับ ที่เทียบเรือนะครับเนาะ อันนี้ซูมให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ อยู่จังหวัดนราธิวาสนะครับ ตอนนี้ครับอำเภอโคกเคียนนะครับเนาะ ได้ยินเสียงคลื่นบ่ครับพี่น้องสวบสวบอยู่ พู้นแหล้วสุดลูกหูลูกตา ยาวไปก็สิพู้นล่ะไปฮอดชลบุรีพู้นล่ะพี่น้อง เรือ โอ้ สาวบ้านไร่ก็มีนะครับเนาะ บรรยากาศ อยู่ท่าเรือเกาะแหละนะครับเนาะ อบต.ปาตา อเนาะปาตานะครับเนาะ บรรยากาศครับพี่น้อง อู้ย นี่อายุน่าสิหลายขวบคือกันเดะนี่ งามนะครับพี่น้องครับ หาปูหาปลาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ใกล้เป็นไม้ โอ้ ศิลปะนะครับ ตกแต่งอย่างงามพู้นล่ะพี่น้องครับ ติดกับนี่แหละริมทะเลเลย พี่น้อง โอ้โห น้ำใสอีหลี ลูกสาวมักคักแล้วนะครับ ส่วนแมงกะพรุนก็บ่เห็นเนาะครับเนาะ อ๋าพี่น้องครับ เก็บบรรยากาศช่วงเช้า ฝากพี่ต้อนน้องครับ คลิปนี้บ่มีอิหยังหลายครับ นอกจากคำว่าบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับเนาะ